ผมอยากเปิดเอง คือเราทำงานแบบเวนี้อะไรเงี้ย แต่สุดท้ายแล้วเราก็ต้องทำเหมือนเดิม เพราะว่าเรารู้สึกว่ามันคือการแสดง
อืม
แต่เราพยายามจะไม่แบบไปเคิร์มไปอะไรเงี้ยครับ
อืม คนแซวว่าเราเป็นคนข้างรักข้างรัก
อ่ะ ข้างรัก
อ๋อเหรอครับ ครับใช่ใช่ใช่ครับก็คือแบบว่าเขาเป็นคนน่ารักไงครับ
ใช่
อืม
คือปกติถ้าใครน่ารักกับเราเราก็ต้องน่ารักกลับ
เรื่องความรักเป็นไงบ้างเห็นไปญี่ปุ่นมาใช่ไหม
ความรัก ไปญี่ปุ่นมา
อ๋อใช่ใช่ใช่ครับ
เป็นไงบ้างครับสวีทหวานมาก
ก็อย่าคือเราเปิดตัวเพราะว่าเราให้เกียรติเขานะครับ เพราะว่าจริงแล้วคือ เรามองว่าเขาว่าเป็นคนนิสัยดี แล้วก็ไปเที่ยวญี่ปุ่นตรงที่ว่าไปกับครอบครัวเขาด้วย แล้วก็มองว่าได้ไปถ่ายรายการใน YouTube แล้วก็ไปเจอเพื่อนด้วยมาริโอ
อืม
มันก็ไปเที่ยวแล้วก็ไปถ่าย YouTube เพื่อให้คนรู้ว่าเฮ้ยแหล่งช้อปปิ้งจริงเนี่ยมันอยู่ตรงไหนบ้าง
อืม
ถ้าใครได้ดูคลิปเนี่ยก็จะมองว่าเอ้ยแฟนเราก็มาถ่ายด้วยให้แบบให้เขาศึกษาอะไรเงี้ย
อืม
ถ้าเขาทำอะไรไม่เป็นมันก็เหมือนศึกษาครับ
ทำไมแจ๊คถึงเลือกเปิดตัวที่รายการแฉเป็นที่แรกเลยเกี่ยวกับเรื่องความรักเลย
คือที่เปิดตัวรายการแฉเนี่ย เพราะว่าหนึ่งคือได้ tie-in ฮะ
ไออินคืออ๋อแล้วเธอตัวเองเหรอ
ใช่ใช่ <laughs> ตรงไปเนาะ
<laughs>
ไม่คือที่เปิดตัวเพราะว่าคือเรารักพี่มดดำ
อืม
อ๋อ
เรารักพี่มดดำแล้วก็คือจริงอ่ะรายการของทางพี่มดดำอันนี้ผมแซวเล่นเฉยๆคือเขามี tie-in ทุกอันอยู่แล้วแหละ แต่ประเด็นคือว่าที่เปิดตัวที่เพราะว่าพี่มดอ่ะเป็นคนเห็นคนแรก
อ๋อ
เพราะว่าน้องหญิงเนี่ยเขาเจอพี่มดตั้งแต่ยังไม่ได้เปิดตัว แล้วก็เลยรู้สึกว่าแบบเออเนี่ยก็พูดที่นี่แหละที่เดียวพอไม่ต้องไปอะไรเยอะ
แล้วหลายคนแซวจริงไหมครับแต่ที่บอกว่าที่เราเปิดตัวกับหญิงกี้เพราะว่าเราไปทำความผิดมาเราก็เลยต้องเปิดตัวเขา
ไม่นะไม่นะไม่นะคือคลิป
<laughs>
ไอคลิปบนเรือที่ไปถ่ายกับพี่ป๋องนั่นก็คือแบบเป็นสาวๆแต่แค่ว่าแบบ
เออ
ลืมบอกเขาว่ามีสาวๆเยอะไปอะไรเงี้ย
เออ
<laughs> ใช่
ไม่ได้เกี่ยวใช่ไหมที่แบบเขาหึงเราก็ต้องเปิดตัวเขาว่าเออเราคบกับคนนี้จริงจังนะอะไรเงี้ย
ไม่ฮะผมอยากเปิดเอง เพราะว่าจริงถ้าผมไม่ได้อยากเปิดก็ผมก็ยังไม่เปิด
อืม
เพราะว่าผมรู้สึกว่าคือเราทำงานแบบเวนี้อะไรเงี้ย แต่สุดท้ายแล้วเราก็ต้องทำเหมือนเดิม เพราะว่าเรารู้สึกว่ามันคือการแสดง
อืม
แต่เราพยายามจะไม่แบบไปเคิร์มไปอะไรเงี้ยฮะ
อืม มันสบายใจขึ้นไหมครับ
ใช่ใช่ใช่แต่
พอเปิดตัวแล้ว
ก็สบายใจขึ้นแล้วก็พยายามจะเปลี่ยนเวใหม่อะไรเงี้ย แต่ที่จะอยากให้พี่ช่วยผมนิดนึงคือ
คือ
อันนี้ผมขอร้องพวกพี่นะ
เออไม่เอาออกแล้วนะเดี๋ยว
ไม่เอาออกสิเอาออก
เอาออกจ้ะเอาออกไม่ตัดไม่ตัด
ช่วยเลยคือแบบว่าผมอะลงทุนทำเพลงเองเพราะว่าผมอะ challenge กับตัวเองคือผมกลัวเพลงผมเจ๊งมาก เพราะว่าผมเคยไปเล่นคอนเสิร์ตอะวงผมอะชื่อวงแจ็คแม่มีปีละงานเลยแบบว่าผมกลัวแบบว่าคือผมอะอันนี้ตั้งใจทำมากก็จะมี
ทำไมฮะ
feat กับทางพี่เจ๋งบิ๊กแอด
ค่ะ
เออ
ซึ่งจะถ่าย MV เนี่ยโดยผู้กำกับก็จะเป็นพี่ปิ๊งที่กำกับบุพเพนะผู้กำกับแฟนฉัน
อืม
ผมก็จะให้เขามาช่วยกำกับ MV เป็นเพลงแบบเพลงช้านะครับ แล้วก็มี feat กับศิลปินหลายๆคนปีนี้ก็เลยแบบจะมุ่งเกี่ยวกับเรื่องเพลงก็ฝากพี่ๆนักข่าวช่วยโปรโมทให้หน่อยนะครับ
เออ เออ
อันนี้คือสิ่งที่ขอใช่ไหม
ขอเลยครับไม่ปกติไม่เคยขออะไร
เออเขาช่วยช่วย
เนื้อ
ไม่เคยขออะไรเยอะเลยครับ
เออ เอาแฟนมาช่วย
วางแผนไว้กี่เพลง
กลัวเจ๊งครับกลัวเจ๊ง
ด้วยไหม เอาแฟนมาเล่นMV จะได้ดังกว่าเดิม
เออ
ยังฮะเป็นแบบให้พี่ปิ๊งเป็นคนจัดการฮะ
อ๋อ
ก็เลย
วางแผนไว้กี่เพลง
ปีนี้มี3เพลงครับมีเพลงทั้งคุณเพชรสารัตน์แต่งให้ด้วยแล้วก็มี ทางน้องเพียวนะครับเพลงช้าแล้วก็มีฟีดกับพี่เจ๋งบิ๊กแอสแล้วก็มี ของพี่ก๊อฟ Fucking Hero ด้วยตอนนี้รอพี่ก๊อฟอยู่
ยังใช้ชื่อวงเดิมไหมคะ
น่าจะเปลี่ยนชื่อแล้วเพราะผมปีละงานเองนะวงผมอะ ไปเล่นที่ชุมพรมีคนดู20คนนะ
อ่า
อันนี้เรื่องจริงหรือเรื่องโกหก
หรือว่า
เอ๊ะเสียงเธออุ้ยเนาะ
อันนี้เรื่องจริงใช่ไหม
ไม่มัน เรื่องจริงอะ ที่ลง IG อะก็
เออ
งานปิดหรือเปล่าครับเป็นความงานปิด
เลย
เออยังปิดหรือเปล่า
ด้วยไหม
เปิดยาวเลยฮะ
<laughs>
เปิดยาวเลย
แล้วคิดชื่อวงใหม่หรือยังคะ
แต่ไม่ซีเรียสอะอะไรนะฮะ
คิดชื่อวงใหม่หรือยัง
เนี่ยกำลังคิดเปลี่ยนชื่อวงครับยังคิดไม่ออก
เออ
หรือว่าวงเก่ามันไม่เป็นมงคลหรือเปล่าชื่อมันแบบ
เลยครับ แจ็คแม่ก็คือแจ็คกับแม่ก็เลยรู้สึก
อ่า
แจ็คแม่
แต่ถ้าเกิดคนผันเสียงมันก็เป็นอีกอย่างหนึ่งไง
คนจีนพูดไม่ชัดไง
อาจจะเปลี่ยนชื่อวงเดี๋ยวดูก่อนแต่ฝากพี่ๆช่วยหน่อยครับว่า
เออ คือปีนี้มามุ่งมาด้านนักร้องเลยใช่ไหมทำเพลงเลยใช่ไหม
ใช่ ลองดูชวนแน็กแฟนฉันมาอยู่ในวงด้วยครับ
โอ้โห
ใช่แน็ก
ให้มาเรียกเรตติ้งเหรอ
ก็ต้องพึ่งแน็กอะครับ <laughs> ชั่วโมงนี้แน็กแบบกำลังคือเรามีวงเราอยู่แล้วแล้วก็ให้แน็กมาร้องใน part ของแบบของสไตล์ของแน็กอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็มีไปคุยแล้ว
ฝากเพลง
ฝากด้วยนะครับพี่ๆ
ได้ครับ
อ๋อฮะ
อย่างคอนเทนต์ใน YouTube จะมีความเรื่องแบบการกินไหมคะ
ไม่ครับเป็นกรดไหลย้อนครับเดี๋ยว
อัปเดตสุขภาพตอนนี้หน่อยค่ะเป็นยังไงบ้าง
กิน ตอนนี้โอเคครับตอนนี้แบบดีปกติอะไรเงี้ยครับรังแคหายแล้วแล้วก็ เหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะสุขภาพดีขึ้นแล้วครับเพราะว่าหันมาดูแลตัวเองแล้ว
เพราะว่ามีแฟนด้วยป่ะครับก็เลยหันมาดูแลตัวเอง
กลัวตายฮะ ใช่
<laughs>
ใครดูแลดีด้วยหรือเปล่า
ครับ ก็ไม่นะไม่มันก็ปกติครับแล้วแต่
เออ
ครับผม
เป็นคนข้างรักเหมือนกันนะคะแต่ว่าคอมเมนต์เยอะในทุกรูปเลย
เออใช่ขึ้นชื่อ
ใช่
อ่า
ชอบเธอนะ
<laughs> เหมือนสวยมากสวยเป็นจริงกี้ไหม
อ่าตามมา
สวยสวยสวย
<laughs> แล้วไงคนแซวว่าเราเป็นคนข้างรักข้างรัก
อ่ะข้าง ข้างรัก
อ๋อเหรอครับครับใช่ใช่ใช่ครับก็คือแบบว่าเขาเป็นคนน่ารักไงครับ
เออ
อืม
คือปกติถ้าใครน่ารักกับเราเราก็ต้องน่ารักกลับ
เห็นว่าคนนี้มองถึงอนาคตด้วย
ใช่ใช่ใช่ก็มองทุกคนแหละครับ มองที่ผ่านมาก็มองแต่ก็เลิกครับแต่ถ้าครั้งนี้เลิกอีกก็ไม่เป็นไรครับ
อ่า
แต่แจ็คไม่เคยมี moment หวานออกสื่อขนาดนี้เหมือนเขียนว่าคนนี้เป็นแฟนอะไรอย่างเงี้ยลงรูปอะไรอย่างงี้ด้วยนะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คนก่อนก็มีครับแต่มันก็เลิกครับ
<laughs>
คนนี้ก็ไม่รู้ว่ายังไงแต่ก็อย่างที่บอกก็ทำจะพยายามทำอะไรแต่ละปีให้มันแบบไม่น่าเบื่อ
อ๋อ
หรือฝากไว้เลยฮะ
อย่างทริปที่ผ่านมาเราก็ไปกับครอบครัวของเขาด้วยนี่ใช่ไหมฮะเป็นไงบ้าง
ฮะ
เป็นยังไงบ้าง
เขาได้มีการพูด
น่ารัก
คุยนู่นนี่นั่นไหมฮะ
เขาก็มีนะครับมีแบบว่าในเรื่องของแบบว่าอย่างเช่นแบบว่าเรื่องการแบบ พูดจาอะไรเงี้ยเพราะว่าผมเป็นแนวแบบบางทีไปเล่นนู่นนี่
อืม
อ๋อ
นั่นอะไรเงี้ยบางทีอาจจะแบบ
จังหวะไม่ถูก
ต้องพูดจาจังหวะดีๆหน่อยแบบ
อืม
พูดเพราะอะไรเงี้ยจะไปติดคนติดหยาบ
หลุดไหมคะหลุดไหม
หลุดเยอะเลยฮะหลุดเยอะ
แต่ครอบครัวน้องก็เข้าใจปะ
แต่มันก็ไม่ว่าอะไร น้องครอบครัวน้องเขาน่ารักครับไม่มีอะไรเลยครับเขาก็ทำปูให้กุ้งให้ครับเขาก็ทำกับข้าวให้กินครับอร่อยครับ
ก็เลย
เกรงไหมครับ
ไม่เก่งเลยครับ
เห <laughs> รอ
ไม่เก่งเลยครับแล้วก็คือตอนนี้มีความสุขมากครับแต่พยายามแบบทำอะไรให้มันแบบหลากหลายอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
ชีวิตจะได้ไม่น่าเบื่อ
มอบรองเท้าให้กับน้อง อ่า
<laughs>
ได้ครับผม
อ่าเป็นยังไงบ้างคะ
คือก็ที่โพสต์ลงอินสตาแกรมเนี่ยคือต้องบอกว่าวันนั้นน่ะมันเหมือนแบบเพิ่งกลับมาจากทำงานนะครับผมบ้านพี่มดดำแล้วก็ผมก็เหมือนประมาณว่า
อืม
เฮ้ยเหงาๆก็เลยไลฟ์แบบ แซวแบบว่าใครแบบอยากมาซื้อของหรืออะไรเงี้ยครับแซวขำๆอะไรเงี้ยครับแล้วก็มีน้องคนนึงเขาก็เห็นรองเท้าเราแล้วก็เขาก็บอกว่าเฮ้ยพี่แบบผมชอบอะไรเงี้ย
อืม อืม
ผมก็แบบอ่ะถ้าชอบก็ขายอะไรเงี้ยชอบก็ขายแล้วก็
อืม
ผมก็เหมือนประมาณบอกว่าถ้าน้องชอบก็พี่ก็ขายแล้วกันผมก็ขายราคาแบบไม่ได้แรงอะไรเงี้ยนะครับ
อ่าไม่แรงเท่าไหร่คะ
5,000 ฮะ
5,000 นะ
5,000 นะฮะเพราะว่าจริงๆแล้วถ้าราคา resale ก็จะแพงนะครับ
อ่า
แล้ว
คือจริงๆน้องเขาตั้งใจจะมาซื้ออยู่
เขาตั้งใจมาซื้อครับแล้วเราตกใจกับการพิมพ์ของเขาว่าเขาบอกขอผ่อนวันละ100
อื
อืม
ใช่เพราะว่าน้องยังเรียนอยู่แล้วก็ยังต้องทำงานอะไรเงี้ยผมก็
ม
ค่ะ
เลยบอกว่าอุ้ยถ้าอย่างนี้อย่าเลยเดี๋ยวพี่หาให้คู่นึง
อ่า
แต่ตีนพี่เหม็นหน่อยนะเดี๋ยวพี่ซักไปให้ <laughs> ผมก็บอกเขาเงี้ยครับก็เลยบอกว่าไม่คิดตังค์น้องครับก็ให้น้องฟรีไปเลย
อืม
ก็คือเป็นคู่นั้นใช่ไหมคะคู่ที่เขาจะซื้ออยู่แล้ว
เขาว่ายังไงบ้าง
ใช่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 
อย่างก่อนที่จะพ่อจะผ่อนนี่เขาต่อรองราคาก่อนไหมครับพี่
อ๋อ
เขาก็ไม่ต่อนะฮะแต่เขาผ่อนแต่เราตกใจตรงที่ว่าเขาเป็นเด็กนักเรียนแล้วก็เขาทำงานด้วย
อืม อืม
ก็เลยไปสะดุดคำนี้ฮะแล้วก็รู้สึกว่าแบบ ถ้าเราไปเอาตังค์เขาเราคงดูแบบแย่มากอะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็เคยเป็นเด็กแบบนั้นมาก่อนที่แบบว่าผู้ใหญ่เคยให้ของเราอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเอ้ย
อืม
เหมือนกับก็ให้เขาไปดีกว่าแบบช่วยๆ
แจ็คเช็คอะไรมากขึ้นไหมอะมากกว่าเดิมไหมครับต้องเข้าไปดูในโปรไฟล์ของน้องเขาจริงไหมหรือว่าอะไรอย่างนี้
เช็คอะไรเช็คข้อมูลป่ะ
ไม่เช็คเลยครับก็ให้เขาครับให้แค่คนเดียวครับแล้วหลังจากนั้นก็คนคอมเมนต์มาเต็มเลยว่า
อ๋อ อืม ว่าขอด้วย
ผมเรียนอยู่ครับ
เออ
ผมเรียนอยู่ผมเรียน
แจ็ค
มึงเรียนอะไรกันนักหนาเนี่ย
แล้วกลุ่มลูกค้าเราปกติเป็นแบบนักเรียนค่อนข้างจะเยอะไหม
ผมไม่ได้เป็นพ่อค้าผมเป็นแนวแบบว่า
เหมือนตอนเวลาไลฟ์อะไรอย่างเงี้ย หรือว่าเราชอบขายแต่พวกดารา
เซลพี่เซลผมเป็น
อ่า
เออ
คือผมมาเป็นพวกขี้เบื่อเวลาแบบอยู่ในวงการบันเทิงจะต้องหาอะไรใหม่ๆอย่างเช่นว่าปีที่แล้วเนี่ย
อืมอืมอืม เออ
ปีที่แล้วจะเล่นมุกแบบเกี่ยวกับขายของเราขายของอะไรปีนี้ก็ไม่เล่นมุกนั้นละเพราะว่า
เออ
อืม
เริ่มเบื่อละเริ่มเบื่อแบบว่าเหมือนว่า
อ่า คือ
ปีนี้ไปหลอกเขาเปลี่ยนไปหลอก
ก็คือไปคือหลอกเลย
<chuckles>
ไม่คือ <laughs> ไม่คือมันแบบเหมือนแบบเป็น character ที่เราสร้างมา
เออ
เออ
ที่แบบว่าให้มันรู้สึกหนุกหนานอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่ปีนี้ก็แบบว่าคือไม่ได้แบบมาเล่น way นั้นมากเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับคือจะเป็นแนวแบบว่า
เออ
ทำเพลง
ครับ
อ่า
แล้วก็คือเป็นโปรเจกต์ของใน YouTube ช่องเราอะไรอย่างเงี้ยครับคือเรารู้สึกว่าเราอยากจะเสิร์ฟอะไรใหม่ๆให้กับคนที่มาดู
อืม
YouTube ช่องแจ็คแฟนฉันในเรื่องของแบบ การทำเพลงอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะมีปล่อยเพลงแล้วก็มีเล่นหนังแบบ
อืม
หนังเจ๋งๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไป
อืม
ที่แบบว่าเดี๋ยวมาบอกอะไรเงี้ย
อืมคอย
ก็จะมีคอนเทนต์หลากหลายมากขึ้น
ใช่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 ครับ
ไม่อยากจะเป็นพ่อค้าออนไลน์แบบจริงจังเหรอครับพี่อะไรอย่างงี้
ไม่อะ
อืม
ไม่ใช่อาชีพเราฮะแต่เราแค่เล่นเป็นมุกแบบเพื่อแบบเวลาเหมือน
อืม
อ่า
ใครจ้างเราไปตามรายการเงี้ยฮะคือครีเอทีฟจะต้องไม่เหนื่อยมาแบบว่าเอ้ยมีอะไรใหม่ๆไหมอะไรเงี้ยเราสงสารครีเอทีฟที่แบบว่าคอยมาถามเราว่าแบบพี่เป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยครับคือเราเข้าใจอาชีพเขาเลย
อืม
แล้วที่ผ่านมาหลอกดาราขายของนี่คือเป็นมุกปะครับ
ก็มีโง่หลายคนครับที่ <laughs> แต่คือประเด็นคือมันเหมือนกับเขาก็ได้ไปในราคาที่ถูกแล้วก็ราคาขึ้นนะฮะ
<laughs> เออ
อืม
คืออย่างแบบบางคนที่แบบได้หลักหมื่นราคาขึ้นเป็นแสนนะฮะ
เออ
อืม
เออก็ถือว่าเราให้กำไรเขา
เพราะว่าที่แบบ เรามาแคปเป็นหลักฐานได้เลยครับว่าเรามองว่าคือเราอ่ะเป็นพวกแค่แบบว่าอยากช่วยคนว่า
เออ
ถ้าเขาหาของไม่ได้เรามีเพื่อนที่กลุ่มเขาหาของแค่นั้นเลยฮะไม่มีอะไรเลยฮะแต่คิดว่า
ตอนหลอกสำเร็จ feel นั้นรู้สึกไงบ้างครับพี่
ไม่ได้
สำเร็จอะไรครับพี่
ตอนหลอกตอน
ยิ้มหวานยิ้มหวาน
อ๋อ
หลอกตอนหลอกสำเร็จ
เลย หลอกล่อเขาเรียกว่าหลอก
ยิ้มหวาน
เออ
ล่อ
เลย
ไม่
ให้ซื้อให้ซื้อ
ก็ได้เป็น connection ในการคุยมากกว่าได้เป็น connection ว่าแบบเอ้ยไอ้แจ็คหาของได้ดีอะไรเงี้ย
เออ
อืม
เหมือนพี่พีคก็ให้หาเกมก็หาให้เขาได้แป๊บเดียวชั่วโมงเดียวก็หาได้แล้ว
ในเมื่อเรารู้แหล่งทำไมถึงรู้สึกว่าอยากจะทำให้มันจริงจังไปเลยอ่ะ
ไม่เอามันไม่ใช่อาชีพเราเรารู้สึกว่าเรามองว่าอาชีพ ของคนที่เขาแบบว่า มีอยู่แล้วเราเพียงแต่แค่ช่วยเขาเรามองว่า
อืม
คนที่เรารู้จักเนี่ยเขาอาจจะต้องไปดูแลครอบครัวเขาในเรื่องของการแบบมาขายของอะไรเงี้ยแต่เราทำอย่างอื่นแล้วปีนี้เราแบบตั้งเป้าเรื่องเพลงอย่างเดียวเลย
อืม แต่ที่ขอย้อนถามไปถึงเรื่องที่ให้รองเท้าน้อง
อืม
feedback น้องเป็นไงบ้างพอได้รับรองเท้าจากเราบ้าง
ก็ยิ้มฮะดีใจอ่ะพิมพ์มาขอบคุณอะไรเงี้ยแต่
อืม
อืม
ไม่รู้ว่าน้องเป็นยังไงหมายถึงว่าไม่รู้น้องเป็นใครแล้วก็ตอนนี้กำลังซักรองเท้าอยู่ให้ไม่เหม็นแล้วก็เดี๋ยวส่งให้
แล้วทำไมแจ็คถึงมั่นใจว่าแบบน้องแบบเรียนจริงๆแล้วไม่มีเงินจริงๆอ่ะจ๊ะ
ไม่รู้ฮะทุกวันนี้เราก็ไม่รู้ว่าเราคุยกับใครผมยังไม่รู้เลยผมคุยกับพี่เป็นยังไง
<laughs> ถือว่าแจ็คแบบว่าอยากให้ด้วยใจอะไรอย่างเงี้ย
พี่เป็นมิจฉาหรือเปล่าผมก็ไม่รู้หรือใครเป็น
เออเป็นมิจฉา
ทุกวันนี้น่ากลัวหมดแต่แบบว่าหลักๆคือแค่เรารู้สึกก็เราก็ให้แค่นั้นเอง
เออ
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 เราไม่ได้มองว่าแบบ เขาจะเป็นใครหรืออะไรยังไงเรามองแค่ว่าเอ้ยแต่ขออนุญาตเขานะครับว่าแบบเอ้ยขอเอาไอ้นี่ลงไปลงได้ไหม
อ๋อ
อืมอืมอืม
แค่นั้นเองอะ
ก่อนหน้านี้มีแบบนี้บ้างไหมอ่ะแบบมาแนวแนวนี้
ไม่มีครับ
แล้วมีคนมาขอความช่วยเหลือเยอะไหมมีบ้างไหม
อืม
มี แบบตอนนี้มาแบบว่าสายพระคนก็จะแบบว่า
เออ
อ่า
ขอพระไปบูชาหน่อยซึ่งผมก็จะมีแจกให้แฟนคลับในช่องผมเพราะว่า พวกแบบพี่ต้อมนครสวรรค์พี่ป๋องสุพรรณหรือพี่หลายๆอย่างเฮยนพรเขาก็เอามาให้เราอะไรเงี้ยเราก็เอาไปแจกแฟนคลับหมดเลย
อืม
เราทำคอนเทนต์ข้ามแบบเนี้ยค่อนข้างบ่อยไม่เป็นดิว
ผมไม่เบื่อไงผมรู้สึกว่า
ไม่เป็น dealer ซะเลยแบบ
ไม่เอาฮะไม่ใช่อาชีพเราเพราะว่าถ้าไปแย่งอาชีพคนอื่นเขาก็ไม่โอเคครับ
หาของต่างๆอะไรเงี้ย อ๋อ แสดงว่าอาชีพเราคือเหมาะกับการเป็นนักแสดงกับนักร้องมากกว่า
เนี่ย นักแสดงก็ต้องดูบทถ้าบทยาวเขาไม่ไหว
<laughs>
<laughs> จำไม่เก่งเอาเท่าที่ได้ฮะเอาเท่าที่ได้เดี๋ยวโดนผู้กำกับด่าอีก
แล้วเราชอบเป็นบทไหนมากที่สุดครับ
อ่า
บทคนใช้ฮะนายเกิดเรื่องใหญ่แล้วแค่นั้นน่ะแล้วให้พระเอก
เรื่องอะไรเหรอ
นางเอกคุยกันไปครึ่งชั่วโมงอ่ะแล้วมันจีบกันมันไปรักกันน่ะแล้วเราก็แค่มานายไฟไหม้แล้ว
เออ
อ่า
นั่นแหละแค่นั้นน่ะชอบมาก
เรื่อง
เราพิธีกร
ติดต่อมาได้เลย
แล้วพิธีกรเราไม่ทำแล้วเหรอ
พิธีกรก็ทำแฉอยู่เพราะว่ายืนอย่างเดียวไม่ต้องพูดชอบมาก
อ่า
แล้วก็พูดแค่ว่าพักสักครู่แค่นั้นน่ะ
อ่า
ชอบมากเลยงานอย่างเงี้ย
ปีนี้หลุดแล้วนะปีนี้หลุดแล้วหลุดแล้วนะ
กลัวมันหลุดเหรอพี่
ยืนเมื่อยตีนหน่อยแต่แบบว่าโอเคพูดแค่สั้นๆว่าพักสักครู่ครับ
แล้วปีนี้จะเห็นพูดมากกว่าเดิมไหมครับหมายถึงว่าขอแม่มดดำเลยอะไรเงี้ย
ก็มีเขาก็จะหาช่วงให้ว่าช่วงแจ็คจัดให้นะ
เออ
ก็จะมีแค่นั้นเพราะว่าอ่านหนังสือไม่ค่อยออก เพราะว่าเวลาจำไว้เลยนะครับใครที่คอมเมนต์ด่าผมว่าอ่านหนังสือไม่แตกอ่ะ ด่าได้เลยครับเพราะว่า
พูดจริง
มันเรื่องจริง
มันเป็นเรื่องจริงเหรอ
ค่ะพูดถูก
เพราะว่ากว่าผมจะมาแฉเนี่ย กว่าผมจะมาแฉเนี่ยผมมาก่อนคนอื่น2 ชั่วโมง
อ่า
เพื่อมาซ้อมอ่านก่อนนะ
อ่ะ
ข่าวเดียวนะ
อันนี้เรื่องจริงหรือจริงใช่ไหม
เรื่องจริง ถ้าข่าวแบบว่าข่าวแบบอะไรที่แบบคำยากๆหน่อยอย่ามาให้ผมอ่าน
เราจะไม่นอยหรอคอมเมนต์บางทีแบบว่า
เออ
ไม่หน่อยฮะ
เรา
เขาก็พูดถูกอะพี่
เอาหรอ
อืม
เหมือนเราดูข่าวแล้วเราเห็นนักข่าวอ่านหนังสือไม่ออกเราก็เข้าใจเขาไงเราเข้าใจเขาที่เขามาคอมเมนต์เราว่าแบบเฮ้ยมันเล่าข่าวอะไรของมันเนี่ยไอ้แจ็คอะไรเงี้ย
อ่า
เออเราแต่พวกกูก็
คือก็เลยอยากจะขอโทษว่าแบบว่าปีที่แล้วเนี่ยที่แบบเห็นเล่าข่าวแบบสะดุดสะดุดอะไรเงี้ยคือ
อืม
พยายามซ้อมให้เยอะที่สุด
อ๋อ
เพราะว่า มาแบบเกือบ2 ชั่วโมงอะพี่
อืม
มารอเลยมารอแบบมาซ้อมอ่านแบบเพ่งเพ่งอ่านอะไรเงี้ย
อืม แล้วคิดว่าหน้าจอของเรามันดีไหมกับตัวเราเอง
หน้าจอไหนอะ
หน้าจอเวลาที่เราอ่านแล้วอ่านพิธีกรแล้วเออ
เราเป็นพิธีกรอะไรรู้สึกว่าดีไหม
ก่อน
มันก็ได้ความหลากหลายครับมันก็ได้ฝึกอ่านหนังสือครับผมทำรายการแฉเท่ากับผมอ่านหนังสือเยอะตั้งแต่ตอนเรียนอ่ะ
อืม
คือตอนเรียนผมไม่อ่านเลยนะแต่พอมาทำแฉอ่านหนังสือเยอะกว่าตอนเรียนหนังสืออีก
ก็ศึกษาไว้
อ่า
ใช่แล้วมัน
อ่า
จะได้มีข้อมูล
ก็เริ่ มอ่านเป็นเริ่มเมาส์มอยอะเริ่มเมาส์เรื่องดาราแล้วเดี๋ยวนี้เริ่มรู้มากแล้ว
เออ
อ่า
พอได้มาทำปุ๊บมันก็เริ่มแบบเอ๊ะดาราคนนี้กับคนนี้เนาะ
เออ
อืม
เราก็จะเริ่มรู้แล้ว
แล้ว เราเล่าข่าวตัวเองบ้างไหมครับ
อะไรนะคะ
เล่าข่าวตัวเองบ้างไหมครับ
เล่าข่าวตัวเองไหม
อ๋อไม่มี
อ่า
เราจะ save ไปเลยครับ
เซฟอืม
ข่าวเราก็มีหมอนวดแหละไม่มีไปไม่มีอะไรมากหรอก